การที่คนเราจะมีความสุขได้นั้น เราจำเป็นต้องมีกุญแจ3ดอกคือ รู้จักตนเอง ตามหาสิ่งที่ตัวเองชอบ และรักตัวเองกับคนรอบข้าง คนที่ไม่รู้จักตัวเองจะเดินหลงทางในชีวิต เพราะไม่รู้แม้กระทั่งว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบอะไร แต่คนที่รู้จักตัวเองนั้น จะเป็นคนที่พร้อมรับฟังคำวิจารณ์ และไม่ละโมบอยากได้สิ่งที่ไม่จำเป็น นอกจากนี้ คนที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ จะอ่อนโยนกับตัวเองและคนรอบข้างโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นจงมีชีวิตในแบบของตัวเอง สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า คิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่น เขียนโดยคุณฮอนดะเคน มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสามารถคิดแบบยิวและทำแบบญี่ปุ่นได้ เพราะยิวและญี่ปุ่นนั้น คือสองชนชาติที่สร้างปรากฏการณ์ทางเศรษฐกิจได้อย่างน่าทึ่ง ชาวยิวขึ้นชื่อว่ามีความคิดที่หลักแหลม มองการไกลและตัดสินใจได้อย่างเฉียบคม ส่วนชาวญี่ปุ่นนั้นก็มีความมุ่งมั่นจริงจัง ละเอียดรอบคอบ และมีจิตวิญญาณของนักสู้ คุณฮอนดะเคน มีโอกาสได้เจอกับเศรษฐีชาวยิวคนหนึ่งที่อเมริกา ชายผู้นั้นได้ถ่ายทอดวิธีคิดที่ชาวยิวส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นให้กับเขา เขาจึงนำกลับไปปรับใช้ที่ญี่ปุ่นจนสามารถเปลี่ยนชีวิต แล้วกลายเป็นเจ้าของธุรกิจที่ร่ำรวยและมีความสุขได้จนถึงทุกวันนี้ หนังสือเล่มนี้จะเผยวิธีคิดเหล่านั้นอย่างหมดเปลือก เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริง เพียงคุณลองนำเคล็ดลับทั้ง 17 ข้อนี้ไปใช้ คุณจะสร้างความมั่งคั่งและความสุขให้เกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างแน่นอน เคล็ดลับที่ 1 รู้จักกลไกของสังคม คนที่จะเป็นเศรษฐีได้ ต้องเป็นคนที่มอบความสุขหรือสร้างคุณค่าให้กับคนอื่น ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับจุดยืนที่คุณเลือก แต่ละจุดยืนจะทำให้ชีวิตแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ขอแค่จุดยืนของคุณไม่ผิดพลาด คุณก็จะใช้ความสามารถที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างแน่นอน พูดง่ายๆก็คือ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเป็นคนรวยหรือคนจน คนทั่วไปมักสนใจแต่เรื่องเงินที่จะได้รับจากคนอื่น แต่ไม่เคยสนใจเรื่องผลงานของตัวเอง พวกเขาก็เลยไม่รวยสักที กลไกของสังคมที่คุณควรรู้จักก็คือ ค่าตอบแทนที่คุณจะได้รับขึ้นอยู่กับปริมาณและคุณภาพของผลงาน ดารานักแสดง หรือกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ พวกเขาจะรักงานของตัวเอง พวกเขาจะตื่นเต้นกับงานที่ทำ พวกเขาจะไม่ยอมล้มเลิกง่ายๆ แต่พวกเขาจะคิดอยู่เสมอว่าจะทำอะไรให้คนอื่นได้บ้าง พูดง่ายๆเลยก็คือ พวกเขาคิดแต่เรื่องของการให้ พวกเขาจึงได้ร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆ นักร้องที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวย เวลาร้องเพลงพวกเขาจะไม่สนใจว่าจะได้เงินเท่าไหร่ แต่สิ่งที่พวกเขาสนใจคือ ความเพลิดเพลินกับช่วงเวลาที่ได้ร้องเพลง และพอร้องจบเพลงหนึ่ง ก็ยังอยากจะร้องต่อไปเรื่อยๆ คนที่รักงานที่ตัวเองทำ จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่คิดแต่เรื่องเงิน เพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จและมีความสุข คุณต้องตัดสินใจเลือกทำงานที่ตัวเองชอบ แล้วใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง ถ้าคุณอยากเปิดร้านดอกไม้ คุณก็ต้องรักดอกไม้ เพราะถ้าหากคุณไม่รักดอกไม้ คุณจะเป็นเจ้าของร้านดอกไม้ที่คิดแต่เรื่องเงินและผลกำไร ในหัวของคุณจะมีแต่คิดหาวิธีให้ลูกค้าซื้อดอกไม้เยอะๆ เพื่อที่จะทำกำไรให้ได้มากขึ้น แต่ถ้าคุณเป็นคนรักดอกไม้ คุณจะเป็นเจ้าของร้านดอกไม้ ที่คิดแต่จะหาวิธีที่จะทำให้ลูกค้าพึงพอใจและได้ประโยชน์จากดอกไม้ที่คุณรัก เวลาลูกค้าเข้าร้าน คุณก็จะต้อนรับลูกค้าด้วยสีหน้าดีใจ คุณจะตั้งใจห่อดอกไม้อย่างประณีตสวยงาม เศรษฐีที่มีความสุขทุกวันนี้ ไม่ได้รวยจากการกดค่าแรง แต่พวกเขารวยได้เพราะมอบความสุขให้กับคนอื่น เคล็ดลับที่2 รู้จักตัวเองและทำในสิ่งที่ชอบ ถ้าที่ผ่านมาคุณใช้ชีวิตเพื่อตอบสนองความต้องการของคนรอบข้าง ก็ไม่แปลกอะไร ที่จะไม่รู้จักตัวเองและไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร คนหนุ่มสาวส่วนใหญ่มีชีวิตที่สับสนวุ่นวาย เพราะพยายามจะเป็นใครสักคนทั้งที่ยังไม่รู้จักตัวเองด้วยซ้ำ การทำความรู้จักตัวเองอาจดูเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าไม่ฝึกฝนตั้งแต่เนิ่นๆ ผลเสียที่ตามมาอาจร้ายแรงกว่าที่คิด เพราะคุณจะไม่มีทางมีความสุขได้เลย หากไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วตัวเองเป็นคนแบบไหนและต้องการอะไร หากคุณอยากประสบความสำเร็จและมีความสุข คุณก็แค่ต้องทำในสิ่งที่ชอบ การที่คุณทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันเรียบง่าย เบาสบาย และรู้สึกสนุกจนลืมเวลา ต่อให้ไม่ได้เงิน ต่อให้ไม่ได้รับความชื่นชมจากคนรอบข้าง คุณก็ยังจะทำมันต่อไป ให้คุณรู้เอาไว้เลยว่า นั่นแหละคือสิ่งที่คุณชอบ แต่ถ้าตอนนี้คุณยังค้นหาสิ่งที่คุณชอบไม่เจอ วิธีที่ดีที่สุดก็คือ จงรักในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ถ้าคุณสามารถรักสิ่งที่อยู่ตรงหน้าและทุ่มเทชีวิตจิตใจให้ได้ โอกาสจะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง แอนดรูว์ คาร์เนกี เป็นคนที่ทุ่มเททำงานที่อยู่ตรงหน้าอย่างสุดกำลัง ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตาม เขาจะตั้งใจทำมันอย่างเต็มที่ แม้เขาจะเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ แต่ก็ทุ่มเทกับงานทุกงาน ในที่สุด โอกาสก็เข้ามาหาเขา เขาค้นพบงานที่สามารถทุ่มเททำได้ทั้งชีวิต จนทำให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดได้ การทุ่มเทและสู้ไม่ถอย จะทำให้คุณค้นพบสิ่งที่ชอบได้อย่างแท้จริง เมื่อคุณค้นพบและได้ทำในสิ่งที่ชอบอย่างแท้จริง ความสุข ความมั่งคั่ง มิตรภาพ และความรู้สึกอิ่มเอิบในชีวิตจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เคล็ดลับที่ 3 เพิ่มพลังสัญชาตญาณฝึกการมองคนและสิ่งต่างๆให้แตกฉาน ชีวิตของคนเราจะมีเรื่องกระแสโชคชะตาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ ดังนั้น ถ้าอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องรู้ให้แน่ชัดว่าชีวิตของตัวเองกำลังอยู่ในขาขึ้นหรือขาลง เพื่อที่คุณจะได้สู้ให้สุดใจหรือค่อยเป็นค่อยไปกับช่วงของชีวิต การมองคนให้ออกถือเป็นจุดสำคัญมาก เพราะชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับคนที่คุณคบหา คุณต้องระวังคนที่ยิ้มแบบไม่เป็นธรรมชาติไว้ให้ดี เพราะคนที่ซื่อตรงและใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน จะมีรอยยิ้มที่สดใส เวลาพิจารณานิสัยของคนอื่น ก็ให้สังเกตว่าเขาทำตัวอย่างไรกับคนที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาโดยตรง ลองสังเกตดูว่าเขาทำตัวอย่างไรกับพนักงานเสิร์ฟที่ร้านอาหาร หรือกับแม่บ้านทำความสะอาด คนที่มีความจริงใจจะกล่าวขอบคุณคนเหล่านั้นอย่างสุภาพ คนที่ไม่จริงใจจะพูดจาไม่เกรงใจกับคนที่มีสถานะต่ำกว่าตัวเอง เคล็ดลับที่ 4 ตระหนักถึงพลังของอารมณ์และความคิด ชีวิตคนเราจะดำเนินไปแบบไหนนั้นขึ้นอยู่กับความคิดและการกระทำ ถ้าอยากมีชีวิตที่ดี คุณต้องหมั่นคิดแต่เรื่องดีๆเข้าไว้ เพราะสิ่งที่คุณคิดจะส่งอิทธิพลต่อการกระทำของคุณ นอกจากนั้น คุณยังต้องรู้จักเลือกหนังสือที่จะอ่าน เลือกรายการโทรทัศน์ที่จะดู หรือแม้แต่เลือกหัวข้อที่จะพูดคุยกับคนอื่น คุณต้องรู้เอาไว้ว่าอารมณ์และความคิดนั้น มีอำนาจมากขนาดบงการชีวิตของคุณได้ เพราะฉะนั้น คุณต้องรู้ว่าตัวเองกำลังคิดและรู้สึกอย่างไร คุณต้องคอยสังเกตตัวเองว่า คุณกำลังจดจ่ออยู่กับเรื่องอะไร เรื่องที่คุณกำลังจดจ่ออยู่นั้นเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดี คุณต้องจดจ่อกับสิ่งที่ตัวเองหวังให้เกิดขึ้นจริง คนที่คิดว่าจะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิต ก็จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตอยู่เสมอ เคล็ดลับที่ 5 จงเป็นยอดนักขาย ถ้าอยากทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ สิ่งสำคัญที่สุดคืองานขาย เพราะไม่มีธุรกิจไหนที่อยู่รอดได้หากปราศจากงานขาย ถ้าคุณอยากเป็นเศรษฐี คุณต้องเรียนรู้เรื่องงานขาย กฎ 5 ข้อสู่ความสำเร็จในงานขายคือ ต้องมั่นใจว่าขายได้แน่นอน ต้องเป็นคนที่ไว้วางใจได้อย่างแท้จริง ต้องพูดให้เห็นภาพและสร้างอารมณ์ร่วม ต้องรู้เรื่องตัวสินค้าและบริการอย่างทะลุปลุโปร่ง ต้องมีเทคนิคการปิดการขาย เพื่อจะได้ปิดการขายได้สำเร็จ เคล็ดลับที่ 6 เป็นอัจฉริยะด้านการพูด คนที่ประสบความสำเร็จมักจะเป็นคนพูดเก่ง พวกเขาจะบอกเล่าความคิดของตัวเองให้คนอื่นรับรู้ได้เก่งกว่าคนทั่วไป การเพิ่มพูนทักษะการสื่อสาร จึงเป็นทางลัดสู่ความสำเร็จ หัวใจของการสื่อสารคืออารมณ์ความรู้สึก คนที่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าตัวเองรู้สึกอย่างไร แล้วสามารถถ่ายทอดออกไปได้ตรงตามเจตนารมณ์ นี่แหละที่เรียกว่าเป็นอัจฉริยะด้านการพูด สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้ให้ดีคือ เวลาที่พูดต้องพูดแต่ความจริง อย่าโกหกและอย่าพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้คิดหรือรู้สึกจริงๆ เพราะถ้าไม่พูดความจริง คำพูดนั้นจะไม่มีพลังและไม่เข้าถึงใจคน คำพูดติดปาก คือสิ่งที่กำหนดชะตาชีวิต คุณต้องระวังคำพูดของตัวเองให้ดี เพราะคำพูดที่คุณพูดอยู่เป็นประจำ จะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของคุณ ถ้าคุณนินทาว่าร้ายคนอื่น พูดจาในทางลบหรือพูดแต่เรื่องแย่ๆ อนาคตของคุณก็จะเต็มไปด้วยเรื่องที่ไม่ดี แต่ถ้าคุณพูดเรื่องความหวัง ความมั่งคั่ง หรือสิ่งดีๆที่ตั้งใจจะทำ ชีวิตของคุณก็จะเต็มไปด้วยความสุขและความมั่งคั่ง คนที่ประสบความสำเร็จนั้น คำพูดติดปากของพวกเขาจะอัดแน่นไปด้วยความเห็นอกเห็นใจ ความรัก มิตรภาพและความสำนึกในบุญคุณ อนาคตของคุณจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณพูดในตอนนี้ เพราะฉะนั้นขอให้คุณหมั่นพูดแต่เรื่องดีๆ เคล็ดลับที่ 7 ใช้เครือข่ายคนรู้จักให้เกิดประโยชน์ คนที่ประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนอื่น คือคนที่รู้จักใช้มนุษยสัมพันธ์ให้เป็นประโยชน์ ถ้าคนรอบข้างไว้วางใจในตัวคุณ ก็เท่ากับว่าคุณประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง ยิ่งถ้าคนรู้จักจำนวนมากคอยสนับสนุน คุณก็จะประสบความสำเร็จเร็วขึ้นอีกหลายเท่า เวลาคบหากับคนอื่นสิ่งสำคัญที่สุดคือ การอวยพรให้อีกฝ่ายมีความสุขและความมั่งคั่ง การปรารถนาให้คนอื่นได้พบกับสิ่งดีๆ คือเคล็ดลับที่ดีที่สุดในการสร้างเครือข่ายคนรู้จัก นอกจากนั้นต้องหัดเอาใจเขามาใส่ใจเราเสมอ ทุกครั้งที่ทำอะไรก็ให้ลองคิดจากทั้งมุมของตัวเองและอีกฝ่าย เมื่อตัดสินใจจะทำอะไร ต้องรู้จักคำนึงถึงประโยชน์ของตัวเอง ผลประโยชน์ของอีกฝ่าย และผลประโยชน์ของคนอื่นๆด้วย ถ้าคุณทำแบบนี้ได้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จแน่นอน เคล็ดลับที่ 8 เรียนรู้กฎของเงิน ความสัมพันธ์ของคนเรากับเงินมีอยู่ด้วยกัน2แบบคือ เป็นเจ้านายเงินกับเป็นทาสเงิน ถ้าคุณไม่อยากเป็นทาสเงิน คุณต้องมีทัศนคติที่ดีต่อเงินและมีความรู้เรื่องเงิน การมีทัศนคติที่ดีต่อเงินคือ การปล่อยให้เงินหมุนเวียนออกจากมือไป ด้วยความรู้สึกรักและขอบคุณ พยายามใช้เงินออกไปด้วยความรู้สึกดีๆเท่าที่จะทำได้ เงินที่คุณใช้ไปจะเดินทางไปด้วยความรักและความรู้สึกขอบคุณ แล้วมันจะพาพวกพ้องมากมายกลับมาหาคุณ เปิดใจให้กว้าง อย่าให้จิตใจคุณมีอคติ คุณไม่ต้องคิดอะไรให้ยุ่งยาก สิ่งสำคัญที่คุณต้องทำทุกครั้งที่ต้องใช้เงินคือ ใช้มันออกไปด้วยความรู้สึกดีๆเท่านั้นเอง หลังจากปรับทัศนคติที่ดีต่อเงินได้แล้ว คุณต้องมีความรู้เรื่องเงินด้วย คุณต้องรู้วิธีหาเงิน รู้วิธีใช้เงิน รู้วิธีปกป้องเงิน รู้วิธีลงทุนและรู้วิธีแบ่งปันเงิน การเพิ่มพูนความรู้เรื่องเงิน จะช่วยให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป เคล็ดลับที่ 9 มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ถ้าคุณอยากเป็นเศรษฐี คุณต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเอง กฎ 5 ข้อสู่ความสำเร็จทางธุรกิจคือ 1. ค้นหาสิ่งที่ชอบ เวลาทำธุรกิจอันดับแรกที่ต้องทำคือเลือกว่าจะทำธุรกิจอะไร คุณต้องเลือกทำสิ่งที่ตัวเองชอบ จากนั้นก็มองหาคนที่ประสบความสำเร็จในสายธุรกิจนั้นให้เจอ 2. ศึกษาทุกเรื่องที่จำเป็นต่อความสำเร็จในธุรกิจที่ทำ เมื่อเจอสายธุรกิจที่ตัวเองชอบแล้ว คุณต้องมองหาคนที่มีผลงานโดดเด่นในธุรกิจสายนั้น จากนั้นถ้าเป็นไปได้ให้ติดตามและศึกษาวิธีการทำงานจากเขา 3. เริ่มต้นจากธุรกิจเล็กๆ และอย่ารีบขายกิจการ ในช่วงเริ่มต้น ต้องทำธุรกิจขนาดเล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ และไม่ควรทำอะไรเสี่ยงๆ ถ้าหากล้มเหลวก็ไม่เจ็บตัวมาก แถมยังสามารถกลับไปเตรียมความพร้อมแก้ไขได้ใหม่โดยไม่ยาก 4. สร้างวงจรที่ทำกำไร ในการทำธุรกิจต้องทุ่มเทความสนใจทั้งหมดไปที่ วิธีทำให้ลูกค้าพึงพอใจ เมื่อลูกค้าพึงพอใจก็จะเกิดการบอกต่อ ถ้าการทำตลาดให้ลูกค้ารู้สึกดีจนบอกต่อได้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ยิ่งทำให้ลูกค้าพึงพอใจได้มากเท่าไหร่ พวกเขาจะยอมจ่ายให้คุณมากเท่านั้น ดังนั้น เริ่มแรกยังไม่ต้องคำนึงถึงผลกำไร ให้คิดแค่ว่าทำอย่างไรให้ลูกค้ารู้สึกดีและพึงพอใจ 5. สร้างระบบที่ดำเนินต่อไปได้แม้ไม่มีเรา หลังจากทำกำไรได้แล้ว ต้องทำให้ระบบสามารถดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่น แม้คุณจะไม่ได้มาทำงานทุกวัน แต่บริษัทก็ยังสร้างผลกำไรได้ เคล็ดลับที่ 10 ฝึกใช้ตะเกียงวิเศษของอลาดินให้ชำนาญ ความกล้าที่จะฝันหรือหวังต่อไปเรื่อยๆ แม้มันจะยังไม่เป็นจริงนี่แหละคือตะเกียงวิเศษของอลาดิน คุณจำเป็นต้องบอกให้ชัดเจนว่าอยากได้อะไร โดยกำหนดให้ชัดเจนไปทีละอย่างเช่น คุณอยากทำงานอะไรหรืออยากใช้ชีวิตแบบไหน หลังจากตั้งเป้าหมายแล้ว คุณก็จะรู้ว่าต้องทำอะไรเพื่อให้ได้ชีวิตที่ต้องการ สิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้คือ ตั้งเป้าหมายให้เร้าใจ ลงรายละเอียดของเป้าหมายแล้วระบุขั้นตอนการลงมือทำให้ชัดเจน กำหนดรางวัลสำหรับตอนที่ทำตามเป้าได้สำเร็จ และบทลงโทษสำหรับตอนที่ล้มเหลว จินตนาการภาพตอนที่ทำตามเป้าหมายได้สำเร็จจากนั้นก็ลงมือทำ เคล็ดลับที่ 11 ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น เคล็ดลับที่สำคัญที่สุดในการประสบความสำเร็จคือ การขอความช่วยเหลือจากคนอื่น เพราะไม่มีใครประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว คุณต้องรู้จักขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมาย การบัญชี การลงทุนหรือสุขภาพ การมีทีมที่ปรึกษาที่ดีจะช่วยให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายขึ้น เคล็ดลับที่ 12 เข้าใจคุณค่าของการมีคู่ชีวิต ในบรรดาความสุขที่เกิดขึ้นในชีวิต ความสัมพันธ์ของคู่ชีวิตที่มีความรักและความไว้วางใจให้แก่กันถือเป็นสิ่งล้ำค่าที่สุด เวลาที่ตกที่นั่งลำบาก หากมีคู่ชีวิตที่คอยเชื่อใจและให้กำลังใจ มันจะทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ จะรักและให้เกียรติคู่ชีวิต จะไว้เนื้อเชื่อใจกันอย่างลึกซึ้ง เคล็ดลับการมีชีวิตคู่ที่มีความสุขคือ เมื่อมีปัญหาต้องพูดคุยและช่วยกันแก้ไขปัญหาทันที เวลาตัดสินใจทำอะไรทั้งสองคนต้องเห็นพ้องต้องกัน 100% สร้างความรู้สึกรักและขอบคุณกันและกันอยู่เสมอ รับผิดชอบต่อความสุขของตัวเองและคู่ชีวิต ตระหนักว่ามีชะตาชีวิตร่วมกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน เคล็ดลับที่ 13 สร้างจิตสำนึกเศรษฐี คือการสร้างจิตสำนึกที่จะทำให้ชีวิตมั่งคั่ง คุณต้องคิดว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง และคนเราสามารถร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆได้ ถ้าคุณใช้ชีวิตด้วยจิตสำนึกแบบนี้ คุณจะสามารถดึงดูดความมั่งคั่งเข้าหาตัวเองได้ เพราะคนที่ประสบความสำเร็จส่วนมาก จะใช้จิตสำนึกแบบนี้พร้อมกับยกระดับภาพลักษณ์ของตัวเองไปพร้อมกัน การยกระดับภาพลักษณ์ของตัวเองคือ การวาดภาพของตัวเองในใจ ยิ่งคุณวาดภาพตัวเองดูดีมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งดึงดูดความสุข ความสำเร็จและความมั่งคั่งเข้ามาได้มากเท่านั้น ปัญหาใหญ่ของคนส่วนมากคือ ไม่ยอมวาดภาพความปรารถนาของตัวเอง ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ การนึกภาพชีวิตที่ตัวเองปรารถนา แล้วกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกังวลและความหวาดหวั่นที่เกิดขึ้น เคล็ดลับที่ 14 กล้าตัดสินใจและลงมือทำ คนทั่วไปมักกลัวความเสี่ยง กลัวว่าตัวเองจะตัดสินใจผิดพลาด เลยไม่ยอมตัดสินใจเรื่องใดๆทั้งสิ้น แต่คนที่ประสบความสำเร็จรู้ดีว่า ไม่มีการตัดสินใจใดที่มีความเสี่ยงสูงเท่ากับการไม่ตัดสินใจอีกแล้ว คนที่ประสบความสำเร็จจึงกล้าเผชิญหน้ากับความเสี่ยง และความกลัวที่จะล้มเหลว พวกเขาจะตัดสินใจและลงมือทำอย่างกระตือรือร้น อาจเรียกได้ว่าการลงมือทำก็คือความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความล้มเหลวนั่นเอง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าเราไม่เคยทำผิดพลาด หรือไม่เคยล้มเหลว เราก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยและไม่มีทางพัฒนาขึ้นได้ เคล็ดลับที่ 15 รู้จักวิธีรับมือกับความล้มเหลว คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนล้วนเคยเจอกับความล้มเหลว สิ่งที่วัดว่าใครจะประสบความสำเร็จไม่ใช่การไม่เคยล้มเหลว แต่คือพลังใจที่จะลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งต่างหาก ความล้มเหลวจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราล้มเลิกความตั้งใจ เมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าไม่มีทางประสบความสำเร็จ นั่นแหละคือความล้มเหลว สิ่งที่รับประกันความล้มเหลวได้ 100% ก็คือ การสิ้นหวังกับอนาคต และการไม่รู้จักนำเอาประสบการณ์ในอดีตมาใช้ให้เกิดประโยชน์ การจะประสบความสำเร็จได้นั้น ต้องใช้พลังมหาศาล อย่าเอาพลังที่มีไปจมอยู่กับอดีตหรืออนาคต เพราะสิ่งที่จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้เร็วที่สุดคือ การจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน เคล็ดลับที่ 16 มีความฝัน เคยมีคนกล่าวว่า ความฝันไม่มีทางเป็นจริงได้ มันเลยถูกเรียกว่าความฝัน แล้วถ้าอยากให้สิ่งที่ฝันไว้เป็นจริงเราควรทำอย่างไร การมีความฝันจำเป็นมากต่อการประสบความสำเร็จและความสุข เพราะความฝันมีพลังกระตุ้นให้เราลงมือทำเรื่องต่างๆ ชีวิตจะเปลี่ยนไปเมื่อไล่ตามความฝัน ฟอร์ด ฝันเห็นโลกที่ผู้คนโดยสารรถยนต์ ส่วนเอดิสัน ก็ฝันเห็นคนทั่วโลกสามารถใช้ไฟฟ้าได้อย่างสะดวกสบาย ความฝันของทั้งสองคนนี้สามารถเปลี่ยนแปลงคนทั่วโลกได้ เคล็ดลับที่ 17 ยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต การยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเป็นเรื่องที่สำคัญมาก คนส่วนใหญ่มักยอมรับแต่สิ่งดีๆ และปฏิเสธเรื่องร้ายๆหรือเรื่องที่ตัวเองไม่ชอบ แต่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมองมันยังไง มีหลักการหนึ่งที่เชื่อว่า ยิ่งเราจดจ่อกับสิ่งใดมาก สิ่งนั้นก็ยิ่งดึงดูดมาหาตัวเรา ทุกสิ่งจะดีหรือร้าย ล้วนขึ้นอยู่กับการตีความ ชีวิตของคุณจะดีหรือร้ายก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณตีความสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไร และคุณสามารถนำประสบการณ์นั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้หรือเปล่า ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องดี แล้วนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของคุณ ชีวิตของคุณก็จะดี แต่ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องเลวร้าย และไม่เคยมองหาประโยชน์ที่ได้จากมันเลย ชีวิตของคุณก็จะเลวร้ายอย่างที่คิด การมีชีวิตอยู่อย่างหวาดระแวงว่า ขออย่าให้มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นเลย กับการมีชีวิตอยู่ด้วยความคิดว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคือสิ่งที่ดีที่สุด แล้วยอมรับมันเอาไว้ทั้งหมด ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันอย่างลิบลับ ถ้าคุณอยากมีความสุขคุณก็ต้องไม่มองโลกในแง่ร้าย และเตรียมใจยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ความสำเร็จที่แท้จริงคือ การพร้อมยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ผู้เขียนฝากคำอวยพรถึงทุกคนว่า ขอให้ชีวิตของคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องราวอันแสนวิเศษทุกวัน เขาจะดีใจมากถ้าหนังสือเล่มนี้เป็นจุดเปลี่ยน ที่ทำให้คุณเริ่มทำในสิ่งที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข ขอให้ทุกคนค้นหาสิ่งที่ตัวเองชอบเจอ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ คิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่น ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยครับ